สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมี เป็นพระรอดนะครับเนื้อตะกั่วมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ มีมาแบ่งพร้อมบัตรรับประกันพระแท้นะครับ ได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 องค์นะครับ มีแบ่งปัน 5 องค์เท่านั้นนะครับ ด้านบนอีก 4 องค์เนาะนะครับนะองค์นี้ก็จะเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับ พร้อมบัตรรับประกันพระแท้นะครับ วัดโคนอนหลวงปู่โต๊ะท่านเมตตานะครับอธิษฐานจิตเสกนะครับ ปี 2514 แท้ทันนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วเนาะพร้อมบัตรทุกองค์นะครับ นะมาดูองค์พระกัน นะครับ ได้มาพร้อมบัตรนะครับ แล้วก็ได้มาแบ่งปันแบบเบามากนะครับ ค่าบัตรก็ 700-800 แล้วนะครับ แค่ค่าบัตร นะครับนี่องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ พิมพ์พระรอดเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยอันนี้ ไม่ส่องก็เห็นชัดเนาะพี่เนาะนะครับนี่ เห็นไหม เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ เป็นการหยอดพิมพ์เนาะนะครับหยอดพิมพ์ นี่โค้ดตอกเต็มใบนะครับ โค้ดตอกเต็มใบเห็นไหมคมๆเลย กลมดิกสวยเลยนะครับนี่ นะครับโค้ดตอกเต็มใบ นะครับพร้อมบัตร5องค์นะครับปู่โตท่านเมตตาอธิษฐานจิตเสก นะครับนี่5องค์5ใบนะครับ พร้อมบัตร นะครับ ผมแยกซองไว้นะครับกลัวสลับกันเนาะพี่เนาะนะครับขี้เกียจมาแยกทีหลังอีกนะครับ นี่ก็ นี่ให้ดูองค์ที่2นะครับนี่ รับประกันพระแท้นะครับ ผมได้มาแบ่งปันเบาๆนะแล้วก็ได้มาแบ่งปันแค่5องค์เท่านั้นนะครับ ได้มาแบ่งปันแค่5องค์เท่านั้นนะครับ นี่ เห็นไหม โค้ดนะครับลึกคมติดชัด นะครับอ่ะสำหรับ พร้อมบัตรเลยนะครับผมแบ่งปันนะให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ นะครับองค์ละ850เท่านั้นพี่นะครับแบ่งที่850เท่านั้นนะครับพร้อมบัตรรับประกันทุกใบนะครับ นะก็ลองดูแล้วกันนะครับ พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะพ่อคุณพ่อเกษมยินดีรับเช่ามีลองส่งรูปมาดูได้นะครับน้องยินดีรับเช่านะส่วนพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชารุ่นนี้มีมาแบ่งแค่5องค์เท่านั้นนะครับ องค์ละ850นะครับยังไงติดต่อเข้ามาแล้วกันพร้อมบัตรรับประกันพระแท้เป็นพิมพ์พระรอดขนาดไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะครับ ห้อยได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ